ซุปตาร์สาวเจอมรสุมชีวิตอย่างหนัก ป่วยมะเร็งแถมจับได้สามีซุกกิ๊ก หย่าสามีแล้วปิดฉากรัก 14 ปี นักแสดงสาวแชนนอน โดเฮอร์ตี้ เปิดใจเกี่ยวกับการหย่าร้างของเธอเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ประกาศยุติการแต่งงานของเธอกับเคิร์ต อิสราเรนโก เมื่อเดือนเมษายน วันอังคารที่ผ่านมาแชนนอน โดเฮอร์ตี้ ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการวิทยุ Beverly Hills 90210 เธอได้เปิดเผยว่าค้นพบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหาของสามีที่ห่างเหินของเธอ ขณะที่เธอกำลังผ่าตัดเอาเนื้องอกในสมองออก เธอต่อสู้กับมะเร็งเต้านมมานานหลายปี แต่งงานกับสามีคนนี้ก็ 14 ปี แต่ความสัมพันธ์ก็จบลง เธอได้เผยว่าเข้ารับการผ่าตัดในตอนเช้า เข้าไปหลังจากที่พบว่าชีวิตคู่ของฉันได้จบลงแล้ว สามีของฉันก็มีความสัมพันธ์ชู้สาวมาเป็นเวลา 2 ปีแล้ว